สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมสวยสุขภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นสูตรดูแลสุขภาพเส้นผมนะคะเพื่อนสาวๆท่านไหนที่มีผมเสียผมชี้ฟูผมไม่มีน้ำหนักนะคะเนาะผมหยาบกระด้างสามารถใช้สูตรนี้ไปทำทรีทเมนต์ทำสปาได้เลยนะคะ ด้วยส่วนผสมไม่กี่อย่างนะคะ แต่คุณภาพเทียบเท่ากับเราไปทำที่ซาลอนจ่ายแพงๆเลยนะคะเพื่อนก่อนอื่นบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะคะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกของเราก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตนี้ก็ทำให้ผิวบริเวณหนังศีรษะของเรามีความยืดหยุ่นดีนะคะ ช่วยปรับสภาพรูขุมขนทำให้ผมของเราเงางาม และก็ลดการขาดหลุดร่วงได้ดีเลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาแบ่งเลยค่ะ ตามปริมาณผมของเราเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มเป็นมะนาวนะคะ มะนาวนี้ก็จะช่วยขจัดรังแค ขจัดความคัน ความมันบนหนังศีรษะได้ดีนะคะ แล้วก็ปรับสภาพเส้นผมที่แห้งเสียชี้ฟูหยาบกระด้างกลับมามีสุขภาพผมที่ดีนะคะ ต่อไปก็จะมาเพิ่มเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ ถ้าใครไม่มีก็เบบี้ออยล์จอห์นสันหรือว่าน้ำมันมะกอกใช้แทนกันได้เลยนะคะ เขาก็จะไปปรับสภาพเส้นผมที่แห้งหยาบกระด้างนะคะ กลับมามีสุขภาพผมที่ดีนะคะ เพื่อนๆ ใครที่มี ผมแตกปลายนี้สุดยอดเลยนะคะ ในการ ใช้สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ใส่ไปตามปริมาณที่เราต้องการเช่นกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันละหุ่งนะคะ น้ำมันละหุ่งนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปที่เมืองไทยมีนะคะเนาะเขาก็จะไปซ่อมแซมผมที่เสียผมที่สึกหรอจากการยืดการดัดการทำสีมานะคะ เพื่อนๆจ๋าผมปลายกรอบผมหยาบกระด้างนี้คือสุดยอดเลยนะคะ แล้วเขาก็ยังกระตุ้นรูขุมขนทำให้ผมที่เกิดใหม่นั้นยาวเร็วขึ้นด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็จะมาใส่เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดนี้เขาก็จะช่วยขจัดความคัน เอ่อขอโทษค่ะ ขจัดความมันบนหนังศีรษะของเราได้ดีเลยนะคะ ไม่ทำให้ผมของเราชี้ฟูนะคะ ผมให้ ผมของเราเรียบตรงนะคะ เพื่อนๆจ๋า หมดพอดีค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีแค่นี้นะคะ คนให้เข้ากันดีให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการชโลมลงบนหนังศีรษะนะคะ ให้เราไปล้างทำความสะอาดผมให้เรียบร้อยนะคะ เช็ดให้มาเช็ดให้หมาดๆแล้วก็ชโลมทรีทเมนต์ของเราตั้งแต่โคลนจุดปลายนะคะ ให้ทั่วผมของเราเลย หลังจากนั้นก็เก็บผมขึ้นให้เรียบร้อยติดกิ๊บ คลุมไว้ด้วยหมวกอาบน้ำอีกทีนึงนะคะ สูตรนี้สามารถอบไอน้ำได้ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนาะหลังจากนั้นครบเวลาแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดออกเหมือนเราสระผมปกตินะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ บางท่านอาจจะแพ้มะนาวนะคะทำดูก่อนค่ะ ถ้ารู้สึกว่าคันแล้วให้ล้างผมทันทีเลยนะคะ เนาะบางท่านอาจจะแพ้มะนาว บางท่านบางคนอาจจะไม่ถูกกับมะนาวนะคะ เพื่อนๆจ๋า สูตรนี้สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ เพื่อนหาส่วนผสมได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เทียบเท่ากับเราไปทำที่ซาลอนนะคะ เพื่อนๆเป็นสูตร ดี ไอ วาย แต่คุณภาพเกินร้อยค่ะ บีหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ บีฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย